Kick.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมแทนคุณเรนเจอร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้อยู่กันในวันเปิดลีก PVP นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 หรือสัปดาห์ที่ 6 ของการดองรูบี้นะครับ ตอนนี้รูบี้ของผมตอนนี้มีอยู่ 1,985 รูบี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปรับรูบี้ใน จากการจบลีก PVP นะครับผม นอวีคนี้จบลีกมาสเตอร์3นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้รูบี้ของนัดปัจจุบันของผมมี 2,165 รูบี้แล้ว ตอนนี้ก็ต้องใช้ ตอนนี้ต้องเหลือ ต้องทำอีกประมาณ 5,000 รูบี้ครับ ถึงจะครบ 7,000 รูบี้ โอเคผมไหนๆก็เข้ามาที่ PVP แล้วก็มาตี PVP ปิดลีกหน่อยละกัน มาทีมแรกครับ โอเคครับ มาทีมแรกเดี๋ยวลองตีดูแล้วกัน โห เปิดลีกมานี่โปรเกลือนเลยเนี่ย ถ้าใครเมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอตีพีก่อนแล้วหนุ่มให้ดูครับ เมื่อกี้คือแบบ เปิดลีกมาคือโปรเกลื่อนเลยอะ แล้วก็ ใช่ ตอนนี้ผมปั้นดาวินชีมาเล่นด้วยครับ ถ้าเกิดใครไปดูคลิปสุ่มกาชาคลิปล่า คลิปก่อนหน้านั้นทุกคนก็จะรู้นะว่าผมเปิดได้ดาวินชี ซึ่งแบบที่ผมลองใช้ใน PVP แล้วคือแบบมันใช้ดีมากๆเลยอะ ใช้ดีจนอยากเอามาใส่ในทีมป้องกันเลย แต่ผมคิดว่าผมจะยังไม่เอามาใส่ทีมป้องกันนะ ทีมป้องกันผมจะใช้ใส่เซมูนฮอกกี้แทนดาวินชีนี่แหละครับ ทีมป้องกันผมต้องมีตัวกันบินด้วย งั้นเดี๋ยวโดนตัวบินไปตีป้อม แล้วป้อมแตก โหพอดาวินชีเล่นกับตัว reset skill เรารู้สึกว่าตัวมันโหดมากเลยอะ โอ้จับแข็งมากดมาตะไปครับ โอ้พูดถึงโคลาโบยาชาฮิเมะตอนนี้โทวะกับไซซึนะผมเองก็ยังไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ตอนนี้ก็กำลังดองตั๋วอยู่รอเพิ่มโอกาสรอบหน้าครับ ผมเพิ่มโอกาสรอบหน้าเมื่อไหร่ผมจะจัดเลยครับ ถ้าเกิดเปิดด้วยตั๋วแล้วมันยังไม่มาอีกนะ ผมจะจัดด้วยรูบี้จริงๆละ แต่เปิดแค่ใช้แค่300รูบี้ครับ ผมคิดว่าผมจะใช้รูบี้ไม่เยอะ เพราะว่าผมต้องดองรูบี้ไปเปิดเกียร์จันทราด้วย เนี่ยดูสิ โอ้โห โปเกลื่อนดิ โอ้โห 5 คน บิดลีปุ๊บดูโปก็เกลื่อนซะละ โอ้โห โห อินุยาชา โอ้โห ใครจะซื้อไก่อินุยาชา ไก่โทวาเซซึนะนี่คือต้องระวังให้ดีเลยเนี่ย เผลอๆเขาอาจจะเป็นพวกโปรมาก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไปซื้อแล้วโดนแบนผมก็เองก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยคนเนี้ยมีเซซึนะเนี่ย ถ้าเกิดเอาไปขายอะ แล้วแบบ ไม่คนที่ซื้อไปไม่รู้ว่าเขาใช้โปรเนี่ยคือแบบก็แล้วโดนแบนก็จบเลยครับ อุ้ย ไอดีไก่สร้างใหม่ ไปใช้โปรแล้ว โอ้โห ไม่น่าเลย โอเคครับผมมา PVP ต่อครับ จัดไปครับทีมนี้ โอ้โหเอเวอร์แสงเขาใบดีจัดเลย เอเวอร์แสงเขาใบดีจัด ไม่เสียแรงเลยที่ปั้นมาใช้เอ็ดเวิร์ดแสง ช่วงถึงเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์หรือเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับ ก็คือ มันผมมองตอนนี้ผมมองว่ามันตัวป่วนที่แบบยังเก่งอยู่มากๆเลยอ่ะ เก่งจนตำนานใช้กันทุกทีมอ่ะ ไม่สิต้องใช้คำว่าแทบทุกทีมอ่ะ เอลซ่าด้วย ตอนนี้เอลซ่าก็คือเป็น damage ไม้ที่มาแรงมาก ผมว่ามันน่าจะเก่งพอๆกับไทกะเลยนะ เอลซ่าเนี่ย เพราะว่าคือแบบตำนานใช้กันแทบทุกทีมด้วย ก็คือตัวมันครบเครื่องเลยครับผม ก็คือนอกจากจะเป็นตัว reset skill แล้วก็ buff แม่นยำ skill แล้วก็เพิ่มระยะ skill แล้วยัง เป็น damage ไม้ที่แบบตีแรงอีกด้วย ผมชอบมันตรงนี้นี่แหละครับ ต่อครับผม ตีดีหรือเปล่าเนี่ย แอบตึงนะเนี่ยแอบตึง มาลองตีดูแล้วกันนะ อุ้ยอันนี้คอมโบหยุดเวลา15 วินี่นะ ลืมสังเกต จริงๆมันผมเห็นแค่หลุดเดียวไม่ เนี่ย คอมโบหยุดเวลา5 วิ โอ้ไม่นะ เนี่ยดูดิดาวินชีคือแบบดาวินชีผมโดน skill ยากเหมือนกันนะเนี่ย แถมยังก๊อปรัวๆเลย โอ้โหว่าจับแข่งแล้วกดมันตะไปครับ โอ้เกมนี้ชนะชิวง่ายมากครับผม โอ้เชื่อมากครับเกมนี้ โอ้โหคอมโบรูเดตเอเก็หยุดเวลารัวๆครับ โอเคครับผมก็ชนะแล้วนะครับก็ชนะได้ง่ายมากเลยทีมสำหรับทีมนี้ ต่อครับผม โอ้ทีมนี้ตึงเกินไปครับข้ามมั้ง โอ้ข้ามนะผม โอเคผมเดี๋ยวลองตีทีมนี้ดูก็แล้วกันนะครับ มา เจ้าไปตั้งแต่ ตี PVP นี่คือแบบ ยังไม่เจอตัวบินเลยนะเนี่ย ไม่เจอตัวบินผมก็เอาทีมหลักนะครับทีมหลักผมเล่นดาวินชีครับ แต่ ทีมป้องกันกับอีกทีมนึงใช้ตัวบินผมจะไม่เล่นดาวินชี นี่โอ้โหดาวินชีเล่นโคตรดีเลย เล่นดีจัดเลยดาวินชี เอาตามตรงโคโลโบนี้ถ้าเกิดผมเองก็คงต้องปั้นดาวินชีแม็กแล้วล่ะ เกิดโคโลโบนี้ผมจะเกลือเกินไปอะนะ งูจับแข็งมากดอมตะไปครับ โอเคเอเวอร์แสงเราก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นเคยครับ ไป ล้างมาตากกับใบเขารัวๆเลย แล้วก็ชนะแล้วครับผม โอเคครับผมก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ PVP ของรอบนี้ โหตึงๆครับตึงๆ โหเจสสิก้านี่โคเมนเซอร์เมกกับโคนี่นักพนันเมก ผมจะลองตีดูแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าแพ้หรือเปล่า เกมนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าผมจะแพ้หรือเปล่าแต่จะพยายามตั้งใจเล่นให้มากที่สุดนะครับเกมนี้ โหดูดิ โหตรงที่เราก๊อปเจมืดเขามาโอ้โหสุดยอด ก๊อปเจมืดเขามา ไปก๊อปเจสสิก้าในโคเมนเซอร์อีกโอ้โห ดาวินชีมันจะสุดยอดเกินไปละ โอ้โหชนะได้ง่ายมากแล้วผม โอเคผมก็ เดี๋ยวมาดูผลสรุปกันเลยครับ สำหรับการ PVP ประจำวันนี้ชนะทั้งผมชนะ5เกมเลยนะผม ก็สุดยอดมากเลยครับ โอเคผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ดองรูบี้เพื่อถล่มเกียร์จันทราของผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ